คำศัพท์ภาษาจีน YCT ระดับ2อ้าย รัก ชอบ ป้า แปด ป้าป่า คุณพ่อ เป้าจื่อ ซาลาเปา 北京ปักกิ่ง 鼻子จมูก 比กว่า 不客气ไม่ต้องเกรงใจ 不ไม่ 茶ชา 长ยาว 吃กิน 打电话โทรศัพท์ 大ใหญ่ 的ของ 弟弟น้องชาย 点โมง 电视โทรทัศน์。
对不起ขอโทษ 多มาก เยอะ 多少เท่าไร 耳朵หู 二สอง 房间ห้อง 分钟นาที 高สูง 高兴ดีใจ 哥哥พี่ชาย 个คน อัน ชิ้น เป็นลักษณะนามนะคะ 个子รูปร่าง 狗สุนัข 汉语ภาษาจีน 好ดี 好吃อร่อย 号หมายเลข เลขที่ วันที่ 喝ดื่ม 和และ กับ 很มาก 红แดง สีแดง 画วาด ขวาง เหลือง สีเหลือง 会สามารถ ทำได้ 几กี่ 家ครอบครัว บ้าน 脚เท้า เจ้า เรียกว่า ชื่อ เจี๋ยเจี้ย พี่สาว 今天วันนี้ 九เก้า 觉得รู้สึก 看ดู 可以ได้ 口ปาก 快เร็ว หลาย มา 老师คุณครู อาจารย์ 冷หนาว 了แล้ว 里面ด้านใน ข้างใน เหลี่ยง สอง เป็นจำนวนนับนะคะ หลิง ศูนย์ 六หก 绿เขียว สีเขียว 妈妈คุณแม่ มาไหม ใหม่ ซื้อ เมา แมว 没关系ไม่เป็นไร 没有ไม่มี 妹妹น้องสาว 米饭ข้าวสวย 面条ก๋วยเตี๋ยว 明天พรุ่งนี้ 名字ชื่อ 哪儿ที่ไหน